สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังเดินทางมา บ้านกกอกนะครับนะ ซึ่งก็ แล้วก็จะเดินทางต่อไปยังบ้านกกตูมนะครับ เพราะว่าผมมีคนรู้จักที่นั่น นะครับ ถ่ายคลิป นะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ส่วนจะไปที่ไหนนั้นนะครับ ไม่รู้ว่า เพื่อนจะอยู่หรือเปล่าครับ หรือเพื่อนจะให้ เราถ่ายอนุญาตให้เราถ่ายได้ไหม เห็นบอกว่าฝนตกนะครับหญ้าขึ้น อ่าต้นไม้ชุ่มชื้นนะครับ เดี๋ยวจะแวะ หาเพื่อนลองดูนะครับ อ่ะเนี่ยถึงแล้วครับ นี่นะครับนะ โอ้เจอพอดีครับนั่นนั่นนั่น ซึ่งเป็น คนแรกๆรุ่นใกล้ๆแรกๆนะครับที่ผม รู้จักแกนะครับ ก็คือผู้ใหญ่บ้านของเรานะพ่อใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไปคุยกับเพื่อน โอ้สวยงามครับ สวยงาม เอ้ย สวัสดีครับปองามแท้
บ่ได้เห็นกันถึง
บ่ได้เจอกันนานนะครับโอ้ยนะครับ งาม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 โอ้ย
มาใส่มาใส่นี่
พอดีผมสิไปโคกตูมครับ ไปหาน้องหักสวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้ยขึ้นฮอดขึ้นเทิง
คือเก่าค่ะคิดฮอดคิดถึงคือเก่า
พอดีแวะเวียนมาเหตุงาน งามงามโอ้ย
มาแวะกกตูมบ่คะ
สิไปกกตูมครับอันพอดีน้อง้หักเพิ่นมากรุงเทพ
โอ โอ้จ้ะ
งาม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  ออกมาอยู่พี่แมันบ่
จ้า
โอ้ คักคักบรรยากาศ กำลังตัดแต่งในนี่เนาะ
จ้ากำลังตัดแต่งมันยาวแล้ว
เป็นไดสบายดี นี่ครับไอ้ไอ้ใหญ่นะครับนะตั้งที่แรกๆนะครับนี่กับพี่สาวนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
อดีตแม่ผู้ใหญ่เนาะตะกี้
<laughs> ค่ะ
เป็นผู้ฝากช่องฝากยางดันช่องดันยางให้ ตั้งแต่ที่แรกเนาะ
ดีใจด้วยก็แอบมาดูคลิปอยู่ ก็ได้เยอะอยู่ได้เนาะ
ครับ ช่วงหลังบ่ได้เยอะนะครับเพราะว่าทำงานครับ
เรื่อยๆเออ ดีแล้วค่ะ มีงานทำ
เหมือนเหมือนกับเราเหมือนกับเราว่าแบบ อัน เราเป็นพนักงานที่บกพร่องนะ
อื
<laughs> มันบ่มีเวลาถ่ายคลิปบางทีงานมันลุมเราเห็นงานมันเป็นลูกลูกจ้างเขานะมัน
ม ค่ะ ใช่ใช่ แม่นอยู่ดอกค่ะ
หนัก เขาสิว่าก็ หนักกว่าผู้ใหญ่บ้านอีก นักร่างกาย
เออ
เพราะว่ายังต้องแบกรับลูกน้องนำนะครับแม่พี่เนี่ย
จ้าถูกต้อง
ก็เลย มันกดดันหลายมันเท่ากับบ่มีค่อนข้างที่สิแบบ ติดๆเนี่ยก็คือบ่มีอารมณ์ว่าง่าย
โอ้ค่ะ
โอ้ยงามงามมักมักมัก
เรื่อยๆค่ะทำไปเรื่อยๆ
สองเท่านะครับนี่
ไปไปมามา
อดีตผู้ใหญ่บ้านกกอกนะครับนี่เป็นพี่ชายนะครับพี่สาว งามงาม นานละบ่ได้มาจักบ่เป็นสี่ห้าเดือนหรอบ่ งามครับบรรยากาศก็
บรรยากาศดีมากเลยค่ะที่นี่
ยามแลงคือสิคักเนาะ
จ้ามีหมอกลงตอนเช้าๆนะโอ้ยงาม
นั่นแหละมักมักตอนหมอกนั่นละ
ค่ะ
กับฝนตกนะ
เออนี่เด่น
ฝนตกแล้วมันขึ้น
<laughs> กำลังเฮ็ดผลนี่
อืมอันนี้ฝนเทียม
ฝนเทียม
นี่นี่ครับ
อาบน้ำไปด้วยตัดไม้ไปด้วย
ไปชุ่มเย็น
อืม อยู่แบบนี้แหละดี บ่ต้องมีข้อแม้ เนาะผมว่า มันอยู่ในโลกกันแบบ ในเมืองผัด มันหลายอย่างนะแข่งขันกันสูง
แมน
วัตถุ
แข่งขันหลายอย่าง
การใช้ การใช้ชีวิตตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าแพร
อืม เมียนนั่นแหละอยากได้ชุดสวยเหมือนเขาเราอยู่ใกล้เขากันเนาะ
รถเรือแข่งขันกัน ผมพ่อแล้วนะผม
เออถ้าถ้ารู้จักพอนี่ก็จะเราก็จะได้สบายเด้
แบบ เห็ด เงินหา
หาได้ก็กินไปวันๆนี่แหละ
หาเงินไปแบบ
อืม
ทำงานแล้วก็ได้เท่าใดก็จ่ายค่าลูกน้องแล้วก็ ไว้ใช้อยากกินอย่างก็ซื้อกิน
แมนจ้ะ
เท่าล่ะ มาสะออนนี่แหละชีวิตบ้านปลายเพิ่นนี่แหละ
<laughs> สะออนแล้วค่ะใครเอาเห็นก็สะออนอีหลีนะ
แม่นแม่น
สวัสดีค่ะคุณคูเปอร์ผมว่าสวยไหมออฟสวยมากเป็นบ้านพักต่างอากาศนี่สุดยอดเลย
อืม
เอฟ ซี ก็อยากจะมาเดี๋ยวก็คงได้มา
มาแบบลูกทุ่งเออ
ก็ทำไปเรื่อยๆนี่แหละ
ใครแม่น
มานอนกลางดินกินกลางทราย
มีหลายอย่างที่ยังไม่ได้พาไปดูถ้าไปดูสวนไผ่เจ้าแห่งสะออน
ครับ ส่วนผมสิบ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
อืม
ผมมาแวะเวียนนี่คือก็เหมือนกับพี่ชายเนาะพี่ชายพี่สาวเพราะว่า
จ้า ก็แวะได้ค่ะ
ที่แรกนี่คืออันนั้นแต่ถ้าถ้ามีดราม่าหลายผมก็บ่มา
เราคนรู้จักกัน
เพราะว่าบางเทื่อก็สิอาจให้เฮ็ดให้เอ้ยให้อ้ายเดือดร้อนนะนะ
โอ้ โอ้ก็คงไม่มีหรอกดราม่าดราม่าเขาก็
ก็ แต่ว่าโดยลึกๆเนี่ยความสัมพันธ์เฮาหามันยังคือฮอดกันคือเก่า
ค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกคนนั่นแหละ
ทุกคนหูจักกันเนาะ
แม่น
อืม
ฟรีสไตล์
สักมื้อนึงเฮาก็ต้องใช้ชีวิตร่วมกัน
ใช่
แม่นบ่ต้องได้เห็นกัน ฮักแพงกันดีกว่า เพราะว่าถ้าว่ามาดราม่าเอาเงินแค่เศษเงิน โอ้บ่ได้บ่ได้ผมชีวิตผมบ่แม่นแนวนั้น
สะออนเนาะค่ะบรรยากาศบ้านสวน
งามงาม จะนอนก็เป็นนกยูงเป็นกวางเลยเนาะตัดนี่เนาะ
ค่ะเป็นแล้วนี่แต่แต่เราไม่ได้ตัดเนาะเราไปนู่นก็ลูกชายก็บางทีเขาก็ทำบ้างไม่ทำบ้างมันไม่เหมือนเรา
อืมเริ่มแล้วเริ่ม
อืม
หรอก เขาวัยรุ่นเลย
เด็กน้อยวัยรุ่นเนาะ
อืม
ดีแต่มีน้ำเนาะ
โอ้มีน้ำใช้ตลอดค่ะ เดี๋ยววันนี้ถ้าแดดแดดจะให้พ่อต่อไปสวนไผ่อยู่
เดี๋ยวไปลองหดไฟเบิ่ง
เป็นได้ดำให้ดำหน้าแล้วบ่
นี่ช่างเดียวคนขยันคุณสุริโยว่าช่างเดียวคนขยัน
ยอดเอา
สวัสดีครับสวัสด
นี่เดี๋ยวนี่ช่างเดียีวว่าเพิ่นก็มาแวะเวียนนะคะนี่เพิ่นจะไปทำงานกกตูมก็เลยมาแวะ
ครับสวัสดี ไปหาน้องชายบ้านกกตูมครับครับสวัสดีครับ
ทักทายกันค่ะนานๆทีมาครั้ง
สวัสดีเอฟ ซี แม่ออฟ เป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่าแล้วครับแต่ก็
การเวลาเนาะมันต่างคนก็ต่างทำมาหากิน
เวลาทำงานครับดิ้นรน
อืมใช่
ครอบครัว
ต่างคนก็ต่าง หาเลี้ยงครอบครัว
ใช่แล้วค่ะ
บางทีสมัยของมือนี่เศรษฐกิจประเทศไทยมันก็ เบิ่งเจริญหรูแต่ว่ากันยาก
แมน
เฮาลงทุนไปหลายแห้งจมหลาย ทางที่ดีคือเอาแห้งเอาเอาเอากำลังไปแลก มีฝีมือเนี่ยก็เอากำลังไปแลก
อืม
มันจะดีเป็นเป็นลูกจ้างเจ้าของมันก็ดีคืออย่างนึง
แมน
ทำเยอะก็ได้เยอะทำน้อยก็ได้น้อย
คุณคิดแค่คุณออมออนคุณช่างเดียวสวัสดีค่ะเจหงเพิ่นก็จำได้หมดแหละ
อิจอิจฉาอิจฉาชีวิต
วิชาชีวิตพ่อเปา
พอเปา
เอฟ ซีเขาเพิ่นบอกว่า
อิจฉามากเลย
คนเห็นมาแล้วตื่นตาก็จอดรถทันที
หลายคน
อ่า
เพราะว่าไม่ได้มานานแล้วทำไมมันมีของสวยขนาดนี้เพิ่นบอก
มันมีมันมี มันมีมนต์ขลังให้จอด เพราะว่าช่วงหลังมาฝนตกสามสี่ห้าแล้วก็อันนั้นเนาะ
<laughs> จ้า
เป็นไดตกอึ่งคักบ่
ไม่ได้เห็นอึ่งจักโตปีนี้นะ
บ่ได้ค่อยอยู่ เที่ยวไปเที่ยวมาคือกันนั่นแหละ
อืม ครับเอา
ก็ได้กินรอบเดียว
วิธีวิธีเนาะ
เจ๊หงก็คิดถึงช่างไฟว่าสั่นเออเพิ่นก็เฮ็ดให้คอยอยู่เด้อแต่ในบ้านนะ
เออเป็นที่ระลึกไว้อยู่
นี่แหละเพิ่นก็มีที่ระลึกให้แม่ออฟกับพ่อเปาอยู่ในบ้านเขาก็เดินสายไฟให้ไม่ได้เอาเงินเลย ก็เลยช่วยกันดันช่องให้แกอยู่ช่วงแรกๆเนาะ
ตอน
เปิดไฟที่ใดก็นึกถึงเด้อช่างเดียว
ครับ การมีได้รับความกรุณาจากแม่ออฟนี่แหละ ก็หลายคนอยู่บางกอกเป็นน้องเป็นนุ่งเป็นพี่นะ
ใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องอื่นเราไม่เกี่ยวเราไม่ยุ่ง
จ้า
ใช่ค่ะเรื่องเรื่องของใครของมันนะเรื่อง
เอาเอาแคนเอาเอาเอาเรื่องเอาเรื่องแบบ ความเป็นคนดีกว่าคือเป็นพี่เป็นน้องกัน
ใช่เพื่อนก็อยากมาทักทายเห็นบ้านแม่แม่น่าอยู่ก็เลยอยากจะมาแวะนะคะก็ทักทาย
ครับ หลายๆคนนะครับ โอ
หลายๆคนที่ประ
ได้ดื่มน้ำ
้
สบผลสำเร็จจากนี่ไป
ได้
ครับ
เออบ้านไร่ภูหลวง
คนที่ ผมยังรำลึกถึงเสมอนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เจอนะพ่ออะไรที่แบบสวยๆงามนะข้างหน้าแล้วก็วางแผนไว้แล้วก็ปลูกไว้แล้วค่ะไผ่ก็หกไร่แล้วนะคะ
โอ้ยอิจฉาชีวิตเพิ่นเด้
ก็ก็ก็คงจะมีความ
ผม เพียงแต่บ่มีเวลานะสถานที่คือคือกันนี่แหละแต่ยังบ่มีเวลา
อืม
เจ๊หง คุณเอ่อ
ครับบรรยากาศเห็นบ่ครับซองเท้า
อนาคตแลนด์มาร์คแห่งกกอกเลยค่ะแม่ออฟสถานที่เหมาะมากๆเลยนะคะแม่ออฟกระดิ่ง
ไม่แจ้งเตือน
เอ่อกระดิ่งแล้วนะคะ กดกดกระดิ่งแล้วขอบคุณนะคะ
ถ่ายหน้าปก ชุบ
เอฟเป็นฉันหน้าปกนะบางทีหนูบางทีไม่มีหน้าปกเลยบางทีก็
อ่ะก็แวะมาหาพี่เปานะครับหรืออัดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับ
คร บ
แม่ออฟ
ค่ะ
ผู้ที่ เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ ผู้ที่เคยสร้าง
เคยรู้จัก
ช่างเดี่ยวมา
มักคุ้นรักใคร่กลมเกลียวกัน
เนี่ยครับนี่
มา
สวยงาม
เปียกเด้อเปียก
ดูแล้วค่ะหัวใจก็มีจะไปใกล้ได้มันสิเปียกเจ้า มีที่พักอยู่หรือกระท่อมกระแทมก็มีค่ะด้านหลังก็สามารถนอนได้
นี่ สามารถดึงดูดคนเข้ามาดูได้เลยนะครับ
อืมอันนี้ก็คงมีคนถามหนูสิบ่อยมากค่ะเราติดไฟแล้วเขาก็บอกเป็นร้านอาหารบ่เป็นอะไรบ่
เออเดี๋ยวจะเอาไฟนี่แหละนี่เนี่ย เดี๋ยวเอาไฟนี่ไปติด
มีคนมาถามดูอยู่นะแล้วก็มีคนเข้ามานอนกับเราด้วยมี แล้วก็ให้พักคนก็กางเต็นท์นอนเองก็
ก็นะขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แม่ออฟนะครับ
ค่ะ
แวะเวียนมาเยี่ยมยามไอ้ชายพี่สาว มาดูพา เอฟ ซี มาดูบรรยากาศนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ